OHishere?
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาผมติดงานประจำนะ ก็แทบไม่มีเวลาได้ทำ YouTube เลย แต่ในช่วงนั้นผมก็ไม่ได้หยุดเล่นเกมไปเลยนะ แล้วก็ผมมีของเล่นใหม่ๆ เตรียมมารีวิวเพียบเลยครับผม แต่วันนี้เรามาดูกันที่ F8E กันก่อนครับ เครื่องบินสำหรับคนที่เกลียดเครื่องพรีเมียมทั้งหลาย นี่แหละคือคำตอบของคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าทำไม ในช่วงปี 1952 กองทัพเรือสหรัฐต้องการเครื่องบินขับไล่ลำใหม่ เพื่อที่จะมาทดแทนเครื่องบินในสมัยสงครามเกาหลีอย่าง F2 Banshee F9F F7U Cutlass บริษัท Vought ได้รับเลือกทันทีหลังจากที่ส่งแบบของ XF8U1 และได้เอาชนะคู่แข่งอย่าง Grumman F11 Tiger และ McDonnell Douglas F3H Demon ไปได้อย่างไม่มีปัญหาอะไร ด้วยการออกแบบเครื่องยนต์สำหรับท้ายที่ทรงพลังมาก และการออกแบบปีกที่มีจุดยึดที่สูง ซึ่งค่อนข้างจะแปลกใหม่ในยุคนั้น และระบบ Variable Incidence Wing ที่เป็นระบบที่จะยกทั้งปีกและลำตัวบางส่วน เพื่อเพิ่มแรงยกให้กับเครื่องบินเป็นอย่างมาก และมันจะมีประโยชน์มากในการลงจอดบนเรือบรรทุกเครื่องบิน และในรุ่น F8E มันเป็นรุ่นอัปเกรดเรดาร์และก็เพิ่มขีดความสามารถในการใช้จรวดอากาศสู่อากาศ และมันได้รับฉายา The Last Gun Fighter เพราะว่ามันเป็นเครื่องบินที่ออกแบบมาเพื่อใช้ปืนใหญ่อากาศสู่อากาศเป็นหลักลำสุดท้ายของกองทัพสหรัฐ เข้าประจำการในกองทัพเรือสหรัฐในช่วงปี 1957 มันได้ถูกใช้ในหลากหลายปฏิบัติการไม่ว่าจะเป็นวิกฤตการณ์มิสไซล์คิวบา สงครามเวียดนาม และมีผู้ใช้งานในต่างประเทศอย่างฝรั่งเศสและฟิลิปปินส์ และกองทัพเรือสหรัฐได้ปลดประจำการ F8 ทั้งหมดในช่วงปี 1976 และ F8 ใน Warthunder นั้นคือ F8E เครื่องบิน Jet Fighter ใน rank ที่ 7 Battle Rating 10.3 มาเริ่มกันที่ AN APQ 94 นะครับ มันเป็นเรดาร์พื้นฐานที่คุณจะได้ใช้ใน F8E มีทั้งโหมด Search โหมด Track แล้วก็ IRST ถือว่าแปลกมากที่เครื่องบินของสหรัฐไม่กี่ลำที่จะมีโหมดนี้นะครับ มีระยะอยู่ที่ประมาณ 32 กิโลเมตร มี IFF Mode แล้วก็มี BVR Mode Radar Scope ปรับได้ 2 โหมด ซึ่งโหมดที่ 2 ไม่ได้ใช้แล้วครับ แล้วก็ Search Zone ก็มี 3 โหมด แต่ผมแนะนำว่ามีแค่ 2 โหมดเท่านั้นที่ใช้ก็คือโหมดกว้างปกติ แล้วก็โหมดแบบแคบๆนะครับ อันที่ 3 อ่ะ โดยคุณมีปืนใหญ่อากาศขนาด 20 มิลลิเมตร 4 กระบอก Colt Mark 12 Op 3 นะครับ มีกระสุนให้ 500 กว่านัด โดยส่วนตัวผมไม่ค่อยใช้ F8E ใน การใช้ปืนซะมากกว่าเพราะว่า ปืน Mark 12 เนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่ แล้วก็มี damage ที่ค่อนข้างต่ำเหมาะสำหรับใช้ในระยะประชิดแบบประชิดจริงๆอะครับ แต่ปืนของ F8E ก็มีความพิเศษอย่างหนึ่งครับ คุณสามารถแยกคู่ปืนยิงได้ครับ โดยตั้งปุ่ม primary weapon selector ไว้นะครับ คุณสามารถเลือกที่จะยิงทีละ 2 กระบอกได้ด้วยนะ อันนี้ก็ เผื่อคุณใช้ประหยัดกระสุนละมั้ง ไม่รู้สิ โดย loadout ของ F8E ที่ให้มานะครับ มีตัวเลือกให้ค่อนข้างเยอะนะ มีทั้งจรวดอากาศสู่อากาศ จรวดอากาศสู่พื้น ทั้งแบบไม่นำวิถีแล้วก็แบบนำวิถีอย่าง AGM 12B Bullpup นะครับ ซึ่งเป็นจรวดที่คุณต้องควบคุมการบินของมันเองนะครับ ซึ่ง ผมไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ แล้วผมก็ไม่ใช้เครื่องบินนี้สำหรับการ cast อยู่แล้ว ซึ่งไม่ต้องใช้ก็ได้ แล้วถ้าคุณจะแบกระเบิดไปเพื่อใช้ในการฟาร์มแต้มก็พอทำได้อยู่นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่า F8 มันเป็นเครื่องบิน fighter มันไม่มี CCIP ให้นะครับ ฉะนั้นคุณต้องเล็งระเบิดเอาเองนะ โดยมาถึงไฮไลท์ของ F8E กันครับ เนื่องจากว่ามันเป็นรุ่นอัปเกรดที่ใช้ missile อากาศสู่อากาศที่ดีขึ้นนะ คุณเริ่มต้นมาด้วย missile พื้นฐานทั่วไปนะครับ อย่าง M9B ซึ่ง M9B อะครับ คุณรู้อยู่แล้วว่ามันทำอะไรได้ แล้วส่วนใหญ่มันจะทำไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่คุณก็สามารถอัปเกรดไปเป็น M9D ได้ครับ เป็น missile อินฟราเรดเหมือนกัน ซึ่งมีหัว seeker แบบ cage seeker ก็คือมันหันหัวไม่ได้นะ แต่ว่ามี performance ที่ดีครับ สามารถเลี้ยวได้ 18G แล้วก็มีระยะที่ค่อนข้างดี ซึ่งอาจจะเป็น missile หลักๆที่คุณจะได้ใช้เลย แต่อาวุธที่เป็นจุดเด่นของ F8E จริงๆเลยนั่นก็คือ M9C ครับ Semi Active Radar Guided Missile ครับ ซึ่งมันก็คือ M9D ครับ แต่ว่านำวิถีด้วยเรดาร์ด้วยการที่มันเป็น missile เรดาร์นี่แหละครับ คุณสามารถที่จะล็อกเป้าหมายได้ทุกด้าน ซึ่งมันจะมีประโยชน์มากถ้าคุณต้อง head on กับเครื่องบินลำอื่น และด้วยประโยชน์ที่เครื่องบินลำนี้มันอยู่ในเรตติ้ง 10.3 อ่ะ มันมี missile เรดาร์เพียงแค่ไม่กี่ลำเท่านั้นนะคนส่วนใหญ่ก็จะพกไปแค่ flare ครับ แล้วก็จะไม่เอา chaff ไป โอ้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเรดาร์ของ F8E น่ะ มันไม่มี Pulse Doppler นะครับ มันจะเหมาะมากกว่าถ้าคุณใช้ในระดับความสูงที่สูงมากๆนะครับ มันจะมีประโยชน์มากๆ ซึ่งเราจะไปพูดถึงการไต่ระดับของ F8 ในช่วงของ Flight Performance กันเลยครับ ที่ผมบอกว่ามันได้เครื่องสันดาปท้ายที่ค่อนข้างทรงพลังในช่วงประวัติของมันนะครับ มันก็แรงจริงๆนะ ในช่วงความเร็วระดับกลางครับ ตั้งแต่แบบ 400 กิโลเมตรขึ้นไปเงี้ย มันค่อนข้างที่จะ เร่ง speed กลับขึ้นมาได้ค่อนข้างเร็ว แต่สวนทางกับความเร็วสูงสุดของมันครับ คุณจะพบว่าคุณจะค้างอยู่ที่ประมาณ 0.8 0.9 ซะส่วนใหญ่ในตลอดการบินถ้าคุณไม่บินสูงๆ นั่นก็เป็นปัญหาของ F8E ครับ คือความเร็วสูงสุดมันค่อนข้างที่จะน้อย คือมันพ้นช่วงไปเพียงแค่ 1 มัคนิดๆเองอะครับ และเมื่อคุณเปิด landing flap นะครับ คุณจะเห็นว่าปีกของคุณนะมันยกขึ้นมาจริงๆเลย ซึ่งนั่นจะช่วยได้เยอะเลยครับในตอน take off ก็คือมันจะช่วยเพิ่มแรงยกที่มหาศาลมากๆ และในช่วง landing ก็คุณแทบจะล่อนลงไปเลยละครับ และคุณยังสามารถเปิด combat flap ได้จนถึง 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย ซึ่งถือว่ามีประโยชน์มากๆครับ F8E ในปัญหาส่วนใหญ่จะเหมือนกับเครื่องบินทั่วๆไปครับ ปัญหาของการบินในช่วงความเร็วต่ำนั้นค่อนข้างที่จะหนักเอาการมากๆ แล้วการเปิด flap landing ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากเท่าไหร่ ยิ่งจะไปทำให้ความเร็วของคุณตกหนักยิ่งเข้าไปอีก ตั้งแต่เล่นมาผมรู้สึกว่าช่วงความเร็วที่ดีที่สุดของมันก็จะช่วงประมาณ 600 กิโลเมตรจนถึง 800 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คือในช่วงความเร็วนั้นอะ Flight Performance ของ F8 เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบโชว์ศักยภาพออกมาได้เต็มที่ที่สุดแล้วครับ คุณอาจจะแปลกใจกับมันด้วยซ้ำถ้าอยู่ในช่วงความเร็วนั้น มันพอฟัดพอเหวี่ยงกับเครื่องบิน fighter ลำอื่นๆใน Battle Rating เดียวกันได้เลยนะ โดยการเล่นหลักๆส่วนใหญ่ถ้าคุณอยู่ใน Battle Rating นี้บ่อยๆ แล้วก็เห็นผู้เล่น F8E ที่มักจะไต่ระดับขึ้นไปสูงๆเนี่ย อันนั้นก็คือวิธีเล่นที่น่าจะดีที่สุดของมันแล้วล่ะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยไอ้ปีกของมันที่สร้างแรงยกได้สูงมากๆทำให้ความเร็วในการไต่ระดับของมันค่อนข้างที่จะดีมากๆ อาจจะดีที่สุดแล้วล่ะใน Battle Rating นี้ การ landing ของ F8E ค่อนข้างที่จะง่ายครับ แต่ว่ามันพอจะมีข้อระวังอยู่บางอย่าง จากการที่คุณเปิด landing flap เนี่ย มันทำให้แรงยกของปีกเนี่ยมันสูงมากๆ เลยทำให้โปรไฟล์การ landing ของคุณค่อนข้างที่จะแบนมากๆ และแถมมันทำให้ความเร็วของคุณมันลดลงได้ช้าลงด้วย และคุณไม่สามารถเปิด Air Brake ได้ในตอนที่คุณเอา landing gear ลงด้วยนะ เมื่อล้อแตะพื้นแล้วก็อย่าไปเชิดหน้าขึ้นนะครับ เดี๋ยวเครื่องมันจะล่อนขึ้นไปอีกทีหนึ่ง และในเมื่อคุณเป็นเครื่องบิน Navy นะครับ คุณไม่มีร่มช่วยเบรกนะ ซึ่งมันจะทำให้ระยะเบรกของคุณนั้นค่อนข้างยาวแล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้ Arrestor Hook เนี่ยของคุณก็ไม่ได้ใช้งานอยู่แล้ว เพราะมันไม่มีเรือบรรทุกเครื่องบินให้เล่นนะ โดยรวมนะครับ F8E เนี่ยค่อนข้างจะเป็นเครื่องบินที่มีความพิเศษในตัว ไม่ว่าจะเป็นทั้งเอกลักษณ์ของระบบอาวุธของมัน แล้วก็ความสามารถในการ dogfight ที่ดีเยี่ยม และด้วยความพิเศษของระบบอาวุธของมันทำให้ผู้เล่นหลายๆ คนค่อนข้างที่จะประหลาดใจ โดยเฉพาะพวก Wallet Warrior ที่ซื้อเครื่องพรีเมียมมาแบบไม่รู้อีโนอีเน่ไปตายซะไอ้สัส และด้วยความพิเศษในด้านนี้ครับ มันเลยทำให้ F8E เนี่ยเป็นเครื่องบินที่ใช้งานแล้วก็เล่นสนุกมากๆเลยนะเครื่องหนึ่ง ถ้าคุณมีโอกาสได้เล่นสายวิจัยของอเมริกาก็แนะนำว่าอย่าข้ามนะครับ ลองเล่นดูครับ คุณอาจจะรักมันเลยก็ได้ ก็ส่งท้ายกันนิดนึงครับ ก่อนที่จะปิดวิดีโอไป วิดีโอเนี้ยห่างจากวิดีโอตัว A10 ก่อนหน้านี้ถึง 2 เดือนเลย ซึ่ง มัน สร้างปัญหาให้ผมมากๆเลย เพราะว่าหลังจากที่ผมได้ งานประจำใหม่มาเนี่ย ผมก็แทบไม่มีเวลาลงคลิปเลยครับ มันทำให้motivation หรือว่าไฟในการทำวิดีโอของผมมันค่อนข้างจะ ลดลงไประดับหนึ่งเลยอ่ะ คือคิดว่าจะทำไว้ตั้งแต่ ช่วงประมาณเดือนที่แล้วแล้วล่ะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำสักทีเพราะว่ามัวแต่เครียดเรื่องที่ทำงานซะมากกว่า ตอนนี้ผมก็กลับมาลงคลิปแล้วครับ ซึ่งระยะห่างของคลิปตัวต่อไปจะยาวสักแค่ไหนผมเองก็บอกไม่ได้เหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับกำลังใจของผมในตอนนั้นด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
The sun keeps shining and the wind keeps blowing, but the white blue sky.